สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Zen Walan 134กับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเอ้ยไม่ได้มาเล่นเลยเราจะมาสอนวิธีการ download map ใน minecraft นะครับแล้วแต่เวอร์ชันของคุณเลยครับ หลายๆคนก็รู้กันแล้วแหละแต่บางคนก็ไม่รู้ครับแล้วผมก็จะมาสอนนะครับ ซึ่งอย่างแรกที่คุณต้องหาเลยคือ หา map ที่คุณถูกใจ หาไปหามา Sleep นี่มันเหมาะดีนะอยากเล่นลง YouTube ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มาที่ description หรือไม่ก็ search เอาตรงนี้ก็ได้ครับ มา description อันนี้ผมแค่เอา Asleep เนี่ยมาเป็น map ตัว ให้ท่านผู้ชมได้ดูวิธีเท่านั้นนะ เดี๋ยวจะถามว่าจะเล่นไหมเดี๋ยวขอดูก่อนครับ ครับหาเห็นคำว่าดาวน์โหลดไหมครับเนี่ย เดี๋ยวครับคลิกไปเลยครับ Minecraft Forum ครับแล้วก็รอสักแป๊บนึงครับ นี่ครับ Minecraft Forum แล้ววิธีการดาวน์โหลดครับ เดี๋ยวไออันนี้ก็คือวิดีโอครับไออ่ะ เฮ้ยแป๊บนึงเครื่องมันกระตุกกระตุกนะครับ เน็ตไม่ค่อยดี ก็เขียนไว้ว่าดาวน์โหลด set your render distance at least 12 chunks โอเค เดี๋ยวเรื่องนั้นเราไม่ได้สนนะครับ คลิกปุ๊บฟึบ นี่คือการดาวน์โหลดนะครับ คือคุณมันแล้วแต่ map ที่คุณผู้ชมดาวน์โหลดอะบางคนก็อาจจะเป็น map ที่เขาแปะไว้ตรง MediaFire อะไรประมาณนี้ครับ Please wait skip ad นะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับ ไอ้ตรงลิงก์พวกนี้ไม่ต้องกดนะครับ ไม่ต้องกด ไม่งั้นไวรัสอาจเข้าเครื่องคุณได้คำแนะนำนะครับ เนี่ย MediaFire ครับ เนี่ยครับดู 12.52 MB คลิกเลยครับดาวน์โหลด อันนี้คือดาวน์โหลด map ที่เราต้องการ เดี๋ยวอันนี้โฆษณาปิดไปก่อนครับ แล้วพอมาขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ ก็กดเริ่มดาวน์โหลดครับ แล้วก็รอไอ้ตรงหลอดเขียวให้เต็มนะครับ อันนี้คือผมแบบว่า อธิบายให้มันรวดเร็วทันใจครับ พอเสร็จแล้ว แล้วก็ปิดไอ้Firefox ไปได้เลย ไอ้อันนี้ผมถ่ายวิดีโอครับ แล้วก็กดตรงเปิดครับ รอสักครู่ครับ แล้วมันก็ขึ้นมาแล้วครับ นี่คือโฟลเดอร์ asleep asleep นะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงหน้าจอครับ มันจะได้เปิดง่ายๆหน่อยนะครับ asleep 2คือถามว่าทำไมมัน2คือผมดาวน์โหลดมาแล้วรอบนึงไงและอันนี้ก็จะคืออันนั้นทดสอบนะครับ ต่อมาครับ ไอ asleep 2เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มานี่ครับ กดตรงรูปกลมๆตรงนี้ครับ แล้วก็เห็นช่อง search ไหมครับ คลิกไปเลยครับ แล้วก็เขียนคำว่าเปอร์เซ็นต์ App Data ครับ แล้วก็ Enter ครับฟึบ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ สำหรับใครอันนี้ผมบอกก่อนนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะแบบว่าแฮก Five Nights at Freddy's 4 ก็สามารถแฮกได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรื่องวิธีการแฮกเดี๋ยวผมไปสอนอีกวิดีโอหนึ่งครับ เพราะมันไม่เกี่ยวกับสาระในวิดีโอนี้เลยอ่ะนะครับ กด dot minecraft ครับ dot minecraft ตรงนี้ครับ คลิกสองครั้งครับ และตรงนี้อย่าไปคลิกเลยทั้งนั้นเลยครับ คลิกแค่อันเดียวครับ คือตรง save ครับ save s นะครับ คลิกครับสองรอบฟลิป อันนี้ก็คือ map ทั้งหมดที่ผมดาวน์โหลดมาครับ แล้วเดี๋ยว archive อันเก่าอยู่ไหนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้ว archive อันเก่ามันอยู่ตรงช่องไหน แต่ผมจำได้ว่าผมแบบว่าระเบิดตรงนั้นเป็นสเละเพราะฉะนั้น อ่ะ ผมก็จะใส่ archive 2ไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันที่จริงมันไม่ได้ใส่อย่างนี้นะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เออใช่ปะ ใส่แบบไหนอะผมจำไม่ได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะต้อง อ่ะเอาออกมาใหม่ครับเอาออกมาใหม่ ลืมครับลืม เราจะต้องใส่เป็นแบบนี้ครับ ใส่เป็นไออันนี้เท่านั้นครับฟรึบฟรึบฟรึบ มันซ้ำกันว่าแหละ นะครับ คือ อ่ะ ผมก็ move and replace อ่ะ move and replace โอเค skip เถอะ อ่ะนะครับ นี่คือวิธีการใส่ครับก็คือลากอันนี้ครับ ใส่เข้าไปในนี้ อันเนี้ยมันคืออันเก่าไงผมเล่นไปแล้วอ่ะเอาอันนี้ออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาอันนี้ใส่เข้าไปครับ ฟึบ เข้าไปแล้วครับ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ่ะสลีปมันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้อ่ะเอาง่ายๆครับ คือ ทำแบบนี้ครับ อ่ะแล้วพอเสร็จแล้วเราก็ปิดไอ้ตรงทั้งสองอันนี้เลย อันนี้ลบเลยก็ได้ครับ แล้วก็เปิดไหมครับก็ฟึบแล้วก็เล่นเกมฟลุปฟลุปฟลุปเล่น map ครับ แบบนี้ครับ หลายๆคนก็อาจจะเจอปัญหาแบบว่าอ่ะผมก็ใส่ตามพี่แล้วว่าทำไมผมใส่ไม่ได้อ่ะเออ คือทำไมผมใส่ไม่ได้อ่ะ ก็ เดี๋ยวสักครู่ครับ นะครับว้ายกดผิด แบบนี้ครับ บางคนนะครับที่ใส่ไม่ได้ครับ ก็ มีหนึ่งอย่างครับที่ต้องสังเกตครับใครที่ใส่ไม่ได้เนี่ย คือบางคนใส่ได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่มีอยู่ใน minecraft อ่ะสองปัญหานี้แก้ไขได้โดยยังไงครับ ก็คือคุณจะต้อง อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่กับอ่ะสำหรับใครที่แบบว่าเจอปัญหาหนึ่งเลยก็คือ ผมใส่ไปแล้ว แล้วมันใช้ไม่ได้ทำไมผมเล่นมันไม่ได้คือใส่ไปแล้วไม่เจอเงี้ยนะครับ ก็คือคุณใส่เป็นแบบเนี้ย เออ เป็นแบบเนี้ยเป็นแบบหนังสือแบบเนี้ย คือถ้าเกิดใส่ไปแบบนั้นมันจะไม่ได้ครับเล่นไม่ได้ครับ ต้องใส่เป็นแฟ้มแบบ ต้องใส่เป็นโฟลเดอร์แบบนี้ครับ ถ้าเกิดใส่เป็นแฟ้มแบบนี้ไม่ได้ครับ ต้องเป็นโฟลเดอร์แบบนี้ครับ ไอ้เหลืองๆแบบเนี้ยนะครับ แต่ถามว่าทำไมของผมมันถึงเป็นแฟ้มแบบเนี้ย ก็คือไอ้พวกที่เป็นแฟ้มเนี่ย ผมไปแบบว่า ส่วนใหญ่อันที่มันเป็นแฟ้มเนี่ยคือผมสร้างเองอะถ้าเกิดผมสร้างเองมันก็จะกลายเป็นแฟ้มแบบนี้ แต่ถ้าเกิดคุณดาวน์โหลดมาคุณจะต้องใส่เป็นแบบโฟลเดอร์นะครับ แล้วอีกหนึ่งปัญหาครับก็คือใส่ไปแล้วทำไมใส่แบบโฟลเดอร์เนี่ย ใส่แบบโฟลเดอร์แล้วทำไมใช้ไม่ได้ครับ ก็คือคุณต้องสังเกตด้วยครับว่าที่มันเต็มหรือเปล่า เนี่ย บางทีที่มันเหลืออยู่แค่เนี้ย แล้วที่มันเต็มแล้วแล้วคุณใส่ไปมันจะได้ไหมครับ เออนะครับ คุณก็ลบบางอันออกที่คุณไม่ใช้แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ และสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์และกด subscribe และกดกระดิ่งครับ และก็เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายสำหรับใครที่ฟังผมพูดไม่ทันนะครับ ก็ผมจะไม่ใส่ซับให้นะครับ เพราะผมพูดเร็วมากนะครับ ใครที่ฟังผมพูดไม่ทันก็กรุณากลับไปดูใหม่ครับ บ๊ายบายครับผู้ชม บ๊ายบาย